ถ่ายแล้วครับ ทำอะไรครับ
เล่นโปเกมอนโกทำไม
คุณทำอะไรอ่ะของคุณอ่ะ
ดื่มเป๊ปซี่ทำไม เออภูเขาไฟระเบิดอะ
มา ทำตรงนี้แหละ
เดี๋ยวนะครับ อ่ะคุณถือให้หน่อย
คุณก็ใส่ไว้ในนี้สิ
เดี๋ยว
แล้วคุณฝากผมไว้นะ นี่คือคุณเปตองนะฮะ แล้วคุณเอากระเป๋าคุณมาเอาไว้กับผมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเปียก
นะอุ๊บ ตกเลย
แต่ว่าผมว่ามันจะไม่ฟูมันจะไม่ระเบิดแล้วแหละมันแค่นั้นอ่ะ
มันไม่ระเบิดแล้วครับเพราะว่าผมแดกไปเยอะแล้วครับ
เขย่าเลยครับ ตั้งเลยหรืออะไรก็ได้ครับ มา เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว เปิดแล้วเปิดแล้ว
โอ้โหมันไกลครับ
โอ
สำหรับ้การทดลองนี้โอ้โหสุดยอดไปเลยพี่แต่แม่งก็อร่อยดีนะ
ย เอามาดิเอามาดิ
ลองดิ
กินมาฮะ
อร่อยมากเลยโคตรหวานอ่ะ
ก็หวานดิไปเถอะ
อะไร พอได้แล้ว
ไม่ คือการเดินทัวร์ที่นี่และผมจะลองคิดจริงๆด้วยนะฮะ
คุณอะ
ขอลาไปก่อนครับแค่นี้ครับสวัสดีครับ